สวัสดีครับ
ครับ
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับครับผม
สวัสดีครับพี่น้องครับ
เข้าประเด็นเลยเนาะครับ ถามว่า ต่อจากการแจ้งความเนาะครับว่า ต้องแยกออกแยกแยะให้ออกนะครับว่า การแจ้งความกับการลงบันทึกประจำวัน
อ่า
การแจ้งความเพื่อดำเนินคดีก็คือเอาเรื่องแหละครับ การลงบันทึกประจำวันไว้เซฟไว้ว่าเพื่อมือใดมือหนึ่งเฮาโดนเขาทำลายหรือมีอีหยัง
ครับ
เกิดขึ้น
เนาะครับ เกิดขึ้นข้างหน้า เพื่อปกป้องตัวเฮาเองเป็นสิทธิตัวเฮาเอง ผมยอมรับว่าผมบ่เอาเรื่อง ผมขอโทษ แต่ว่าผมลืมไปว่า ผมบ่แม่นญาติพี่น้อง อาจารย์ออดผู้เดียว อาจารย์ออดมีพี่มีน้อง
มีลูกมีเมีย
มีลูกมี
มีลูกมีเมีย
นำครับ ครับ
เมียป๋าอ่า
ความรับผิดชอบเพิ่นก็หลายครับถ้าเกิดผมเป็นหยังลงไปนี่
มีแม่ อืม
ช่วงเนี้ย
ผมผมก็เว้าจริงอยู่ว่าผมบ่เอาเรื่องแต่
ช่วง
แต่ก็เฮาก็บ่ได้เอาเรื่องอีหลีครับ แค่แบบเฮาแค่ลงบันทึกประจำวันไว้เนาะให้พี่น้องเบิ่งก่อนผมสิมาลงบันทึกประจำวันไว้ถืออีหยังแหน่
ให้ ให้เป็นหลักฐานแม่นบ่
แม่นครับถือพี่น้องถือลูกถือหลานอาจารย์ออดโทรมาว่าผมเป็นหยังคือเฮ็ดจังซี่ โอเค ผมตัดสินใจคนเดียวบ่ได้เนาะผมขอโทษอีหลีที่ผมบอกว่าบ่เอาเรื่อง
ครับ
แต่ผมก็บ่เอาเรื่อง เขาบอกให้แจ้งความดำเนินคดี แต่ผมฝืนญาติพี่น้อง ผมแค่ลงบันทึกประจำวันไว้เบิ่งตาอาจารย์ออดเพื่อวันหนึ่งวันใดอาจารย์ออดตาบอด
ครับ ผมเจ็บอีหลีครับ
อันนี้มันบ่แม่นโทษเด้อเอา ตาเลือดครับห่อเลือดห่อเลือด
ครับทางนี้ก็บวมครับ
เนาะครับ เพื่อลงบันทึกประจำวันไว้
เจ็บ ระบมไปหมดครับ
โอ้พี่น้องไม่ได้เราให้เจ็บให้เป็นคนโดน
เพื่อวันหนึ่ง วันใด เพื่อวันหนึ่งวันใดอาจารย์ออด
ครับ ผมเป็นคนโดนเต็มๆอะครับ แต่ว่า
ตอนแรกเอา
อยากให้มาคุยมาเคลียร์หยัง
คุยคุยกันเลยว่า ตอนแรกเป็นหยังเจ้าคือบ่แจ้งความ
โอ้ยก็ว่าเดี๋ยวตูนกันนี่ล่ะ
บัดนี้คือแจ้งความบอกให้พี่น้องเพิ่นฟังเลย
มันเจ็บแฮงเด้บัดนี้
อืมเจ็บแห้งละถึกลูกถึกพี่ถึกแม่
เออ พ่อแม่พี่น้องโทรมาบอกมาว่า
โทรมาด่า เนาะ
คือบ่เอาเรื่องเอาราว
อืม
คือเฮ็ดกันได้จั่งซี้
แต่ก็ แต่ก็
เป็นจั่งใดครับ
แต่ว่าก็แยกแยะเนาะครับ การลงบันทึกประจำวันไว้ เพื่อป้องกันอีหยังสิเกิดขึ้นภายข้างหน้าเฮาบ่ฮู้เนาะ
เจ็บครับ
เพราะว่าคนคนนี้ก็
น้ำตาไหลตลอดเลยครับนี่ตอนนี้
คือว่าแหละ แล้วก็แจ้งความดำเนินคดีแยกแยะออกนะครับ ว่ามันคนละประเด็นนะผมขอโทษอีกเทื่อนึงว่าที่ผมจะไม่ดำเนินคดี ผมบ่ได้ดำเนินคดีครับ ผมบ่อยากมาแจ้งความบ่อยากมาลงบันทึกประจำวันไว้เพราะผู้ใหญ่หลายๆคนก็บอกแล้วแล้วเราต้องลงบันทึกประจำวันไว้เพิ่นเว้า อันนี้ผมบ่ได้เว้าเจ้าเด้อหมาจนตรอก เมื่อมันบ่มีทางไป มันสิกลับมาเฮ็ดหยังเฮาก็ได้ อันนี้คือคำเว้าผู้ใหญ่เว้ามาเด้อครับ ผมเคารพนี่แหละครับ
แม่นครับ
ต้องคิดว่าผมไม่ใช่ญาติคนเดียวของอาจารย์ออด
เขาต้องป้องกันไว้เขาต้องป้องกันไว้เอายังไง
แมน
ครับ
เนาะเพื่อความสบายใจของทั้งสองฝ่ายและผมกับมิสัจจะก็ไปตามว่าผมสิบ่เอาเรื่อง ผมบ่เอาอีหลีสิเอาเรื่องบ่เอาเรื่องมันบ่ได้ขึ้นกับปากผมหรอก มันขึ้นกับเจ้าโตครับ
เขาอาจารย์ออดผู้เดียวเหรอ
ถูก เพราะว่าอาจารย์ออด
เพราะว่าเราเป็นคนถือกระทำ
เป็นคนโดนกระทำ
อืม
ครับ ผมบ่ได้ตอบโต้หยังเลยเด้อครับ
อืม
ผมก็เว้ากับหลานผมดีๆธรรมดาน่ะแต่ว่า
นี่แหละ เออเข้าใจแล้วประเด็นนั้น
เลามา
แต่ว่าประเด็นที่
เฮ็ดกับผมจั่งซี้ผมก็
ที่ดราม่าที่ว่าเขาว่าโทมน้ำลายขึ้นฟ้าเจ้าของ ผมก็กราบขอโทษเนาะ ผม ไม่มีได้มีสิทธิ์คนเดียวบ่แม่นลูกแม่นหลานคนเดียวเป็นลูกเป็นหลานจริงอยู่แต่ไม่ใช่ลูกหลานบ่ใช่ญาติพี่น้องคนเดียวของอาจารย์ออดอาจารย์ออดยังมีญาติพี่น้องอีกเป็นสิบยี่สิบคน
ครับ มีอีกหลายคนครับ ครับผม
ซึ่งผมลงคลิปไปเขาก็เห็นซึ่งผมก็โดนด่า
อืม
อืมก็กดดันผม
แล้วก็เอฟซีเอฟ ซี ที่ฮักเราก็หลายเป็นห่วงเราก็หลายนะฮะ
เออแล้วก็ แม่นครับแล้วก็ขอโทษที่ว่าผมบ่ได้กลั่นแกล้งคนพิการนะครับผมบ่ได้กลั่นแกล้งคนพิการผมแค่ออกมาปกป้องสิทธิของเราแล้วผมยืนยันว่าไม่มีการดำเนินคดีแค่ลงบันทึกประจำวันไว้สักมื้อใดมื้อนึงเพิ่นบ้ามาโอ้โหเฮ็ดเฮา
อืม
เขาก็จะได้รู้ว่าเฮาบ่ฮู้ว่าอิหยังเกิดขึ้นเอาเอาง่ายๆแม่นบ่เก่งเอา
แม่น แม่นครับ แม่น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 อีหลี
อืม อืม
ที่ว่าว่าบ่เรื่องคำคดีก็คือลงบันทึกประจำวันไว้
เนาะ
ครับผมให้
เพื่อมื้อหน้าเรามันนั่นมันนี่นะแต่ว่าเขาพิการก็จริงแต่ว่าเราบ่ยอมคนเอายังไงเราบ่ยอมเราบ่ยอมว่าเราเราบ่ยอมว่าเราผิดเราบ่ยอมมาขอโทษเราบ่ยอมมาเว้าเข้าใจบ่พี่น้องที่ผมได้เฮ็ดออกมาเพราะหยัง
อืม เนาะ แล้วผมก็ขอ
เพราะหลักฐานไงเพราะเป็นหลักฐาน
ข้อยก็ข้อยก็ ห่ามื้อใดมื้อหนึ่งห่าเพิ่นย้อนมาเอาข้อยอีกจั่งซี้
กันนี่แหละเพื่อเพื่อลงไว้เป็นบันทึกประจำวันไงเอา
อาจ พาข้อย เป็นหยังไปจั่งซี้นะเออ
เออเขาต้องคิดเห็นก่อนนี่และมันก็ต้องอย่างเงี้ยเอาเอาคดีก็คือแบบแจ้งความมีคดีแล้วมีคดีคดีคดีนั่นคืออันนี้มันไม่มีคดีคือว่าคนนี้ทำร้ายร่างกายเราลงบันทึกไว้เป็นหลักฐานซื่อๆเนาะ
แม่นแม่นบัดยาม
บ่เอาเรื่อง
คันเอ่อคันยามเราเป็นหยังมามันก็สิได้
เออแต่ให้ทางที่ดีคือคุยกันครับอืมผมว่าผมสิหยุดไลฟ์สดตั้งเมื่อคืนแล้วซึ่งผมโดนกดดันเนาะผมก็ขอเว้าอีกเนาะเนาะผมขอโอกาสได้บอกว่าเป็นหยังผมคือต้องเฮ็ดซึ่งก็ต้องเข้าใจเนาะถ้าเกิดขึ้นกับครอบครัวหรือญาติคุณคุณจะรู้สึกยังไง
ต่อเนื่องถูกครับครับ แม่นครับสิคิดจั่งใด
อ่า คุณอาจจะเล่นหนักก็นี่ก็ได้แม่นบ่ครับ
อันนี้เทิงแม่เทิงพี่เทิงลูกเต้าโทรมา
อืม
เป็นหยังคือปล่อยให้เขาเฮ็ดคักแท้
อืม
ข้อยก็จักสิเว้าจั่งใด
อย่าลืมนะว่าผมก็ยอมรับความจริงอยู่ในเหตุการณ์ผมอยู่ผมว่าว่าผมอยู่ในเหตุการณ์ที่ผมบอกว่าตาตาบ่ได้อยู่ในเหตุการณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคือโดนกระทำแล้ว
ครับ
ผมได้ยินเสียงไวๆผมออกมาเมื่อมันหลายครั้งต่อหลายครั้งแล้วผมยอมรับว่าผมสังเวียนลูกผู้ชายในเมื่อห้ามเพิ่นกับบ่ฟังห้ามนั่นกับบ่ฟังอ่ะเอาจากกันจักตั้งผมยอมรับว่าเอาจากตั้งแยกพ่อนี่คือจบ
แต่ล้มคุณก็ไม่ควรซ้ำ
อ่าแต่ว่าอันนี้บ่ซ้ำเพราะว่าเฮาอยู่
ในเมื่อ ในเมื่อคนแบบ
ผมเว้าอยู่ครับคำเว้าผมอะแต่
คนนอน
นะ
ว่าผมบ่ใช้กำลัง
ฟัง ขออนุญาตบอกก่อนในเมื่อสังเวียนลูกผู้ชายเมื่อเฮ็ดกันแล้วไอ้เมื่อฝ่ายนี้ก็บ่ยอมฝ่ายนั้นก็บ่ยอมอ่าตีกันโอเคอันนี้
อืม
ผมบ่ได้ว่าผมยอมรับว่าผมผมปล่อยแต่ผมห้ามแค่ห้ามใช้อาวุธล้มห้ามซ้ำแต่สิ่งที่บ่ควรเฮ็ดคือหลังจากนี้
รับหลัง
ว่าจะไม่ตีกันแต่รับหลังผมไปเอาอีกไปเอาอีกซึ่งมันรับบ่ได้เข้าใจบ่ครับเข้าใจผมเนาะครับเนาะ
อัดในห้องแล้วบ่พอแล้วไปอัดในห้องน้ำอีกแหม
นั่นแหละตรงในห้องน้ำนี่ผมบ่เห็นนะผมยอมรับว่าบ่เห็นนะ
อืม อืม ข้อยยังบ่ตอบโต้หยังเลย
เออเจ้ารับประกันว่าเขาอัดแท้ในห้องน้ำ
อืม
อืมคอยอยู่บ่
เจ้าบ่อยู่
อ่านี่คือการกระทำลับหลังซึ่งบ่มีคนเบิงหรือบ่มีกรรมการแต่ลับหน้าผมว่ามีแน่ลับหลังที่ผมผมกับผมกับปิดบังอ่ะ ก็จบก็จบไป อันอาจจะเป็นคลิป
แต่วัน
สุดท้ายเนาะแต่ว่าขอขอร้องนะครับว่า ให้เข้าใจผมนำ ผมโดนบีบหลายทาง อาจารย์
ตั้งแต่ขนาดตั้งแต่เฮียตั้มนี่เอามาอยู่นี่ก็ก็ทุกข์ใจแล้วพี่น้อง
อืม
เราเป็นคนที่รับผิดชอบหลายอย่างนำเฮียตั้มนะครับ ซึ่งถ้าคนที่เอามารับผิดชอบแล้วมาทะเลาะกันแนวเนี่ย ก็ซ้ำลูกเจ้าสมมุติจะมีลูกเนี่ยอ่ะ ในคนในครอบครัวเจ้าตีสิตีกันนี่จะเฮ็ดจังไดเอา แล้วนี่มันบ่แม่นเด็กน้อยพร้อมแม่นบ่ล่ะอาจารย์อ๊อดกับผู้ใหญ่อาจารย์น้ำมันดูกับผู้ใหญ่
ครับ
แล้วไผหนักใจที่นี่ก็เล่าเราเป็นคนดูแลทุกอย่างเงินทอง
แม่นอยู่ครับเราเป็นคนดูแลกัน
เงินทองเราให้ใช้
ทุกอย่างครับ
ใช้จ่ายกันอยู่การกินการอยาก
ค่าใช้จ่ายแล้วสมมุติมื้อใดมื้อหนึ่ง ไปตีกันตายมาไผรับผิดชอบล่ะ ฮะก็สิบ่เล่านี่บ่
ตีต่อหน้าผมบ่ว่านะลูกผู้ชายครับ
อ่า อืม
คันผมเห็นอยู่ผมบ่เคยห้ามอ่าในเมื่อนี่ก็ห้ามบ่ฟังห้ามบ่ฟังกะ มันก็คือลูกผู้ชายบ่เออมันก็ต้องฟังบ้างแต่ว่าลับ
อ่า แม่น
ทำ
หลังอย่าไปเฮ็ดเถอะ
บ่บ่
อย่าไปเฮ็ด
อืม
ฟังข่อยก็บ่ได้ใช้กำลังนี่ก็ใช้แค่คำเว้าจั่งซี้นะแต่ว่าเขาเอาของข่อยคักโพด
ในเมื่อ มันก็เหมือนกัน ถ้าเรา เราเฮ็ดแนวนี้แสดงว่าเราบ่ได้ให้เกียรติเจ้าแล้ว
ถูกไง
อืมเพราะว่า
อาจสิว่าไปรังแกคนพิการ
อืม
ผมบ่มีเจตนาที่จะรังแกครับผมเต็มใจที่จะซอย ในเมื่อเขากัดผมบ่ปล่อย เขาอาจสิมีคลิปหลายๆคลิปไปหาเบิ่งเนาะว่าอยู่คลิปใดผมอยากแชร์ให้พร้อม แต่ว่าผมแชร์บ่ได้ผู้ใหญ่บอกบ่ให้แชร์ เออซึ่งความจริงมันก็สิปรากฏแค่นั่งคุยกันเลยครับตรงๆเลยครับมีพยานมีหยังว่าเราเป็นคนแบบนี้แท้บ่แค่นั้นแหละสิ่งที่ผมการและสุดท้ายผมก็ฝากไว้ว่าผมไม่มีเจตนาที่จะดำเนินคดี
อืม
แค่ลงบันทึกประจำวันไว้
อันนั้นก็แล้วแต่ลูกหลานเขาจะทำต่อ
ครับ เออส่วนนี้ผมบ่รับรู้แล้วเด้อผมบอกแล้วสิเอาคดีบ่เอาคดีกะเพื่อลูกหลานเขาขึ้นมาผมก็บ่ฮู้เนาะสิแจ้งความว่าผมยุผมก็เต็มใจ
อันนั้นก็อยู่ที่ลูกหลาน
ครับ
อ่าก็ส่วนหนึ่ง แต่ส่วนหนึ่งลับหลัง ผมรับบ่ได้
อืม
ตอนแรกก็รับได้อยู่ดอก พอมาเว้าผมผมเกิดอาการรับบ่ได้ทันที แล้วผมบ่มีเจตนาว่าสิบังคับให้อาจารย์ออดมา ผู้ใดบังคับเจ้ามาเจ้าเอาตามตรงเลยเอาเจ้าบ่ต้องปิดบังพี่น้องแล้ว
บ่มีบ่มีคนบังคับผมครับผมเป็นมาแบบความสมัครใจเลยมากับหลานชายนี่
อ่า
อ่ามาแบบ บริสุทธิ์ใจเลย
บ่มีคนบังคับว่าซั่น
เพิ่นสิเว้าสิว่าเออสิเว้าสิว่าเฮ็ดหยังก็ตามเพิ่นใช้ข้อยข้อยก็เฮ็ด
อืม อืม
เพิ่นให้ข้อยเฮ็ดหยังข้อยก็เฮ็ด
แล้วผู้ใดโทรมาด่าเจ้าแน่มื้อนี้
ฮะ
ผู้ใดโทรมาด่าเจ้าแน่
โอ้หลายคนเนาะ
ผู้ใดแน่พี่สาวลูก
ลูกหลาน
ทั้งพี่สาว ทั้งพี่ชายทั้งลูกชายทั้งลูกสาว
อืม
ก็เขาก็เป็นห่วงพ่อหั่นล่ะ
ว่าคือจั่งเป็นจั่งซี้อืม
อืม
เขาเป็นห่วงเจ้าหั่นล่ะ
เอาครับฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับผมก็
เห็น สภาพผมแล้วเขาก็เป็นห่วงนะ
พิจารณาเอาครับผมก็บ่อยากเว้าหลายดอกเดี๋ยวสิว่าผมจังซั่นจังซี่ ผมบ่อยากเว้าดอก แต่ว่าผมถูกกดดันหลาย ต้องมาเป็นผมจั่งสิเข้าใจ
ถ้าผมเป็นลูกเลานะ ในความที่ว่าผมมีพ่อคนหนึ่งนะ อันนี้เว้าตามความเป็นจริงเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าพ่อผมถูกเฮ็ดจั่งซี้ผมก็บ่ยอมคือกัน บ่ว่าแต่ญาติพี่น้องบ่ว่าแต่หลานครับ อันนี้เลาเป็นคนมีลูกมีเต้านะครับผม เลาบ่ได้เป็นคนที่แบบว่า
ครับ
เล่ร่อนมึงเป็นคนเล่ร่อน
เร่ร่อนครับ คนมีลูกมีเต้า
ถึงจะคนเร่ร่อนก็บ่สมควรดอก
ครับ
ต้องเว้าอีหลีเนาะฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับ
อีแม่เป็นห่วงครับ
อืม
ครับผม